กองทัพเรือ ผู้ถวายพานพุ่ม พลเรือตรีสมศักดิ์นักเรียนพยาบาลกองทัพเรือจิตพันธ์มากมนผู้อัญเชิญพานพุ่มทอง นักเรียนพยาบาล
สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ ผู้ถวายพานพุ่ม ดรมนทิพย์ศรีรัตนาทาบูกานอนจันบุญยสลิด
ชมรมเรื่องรักษาความปลอดภัยและตำรวจ ตำรวจบ้านดาวเงิน ผู้ถวายพานพุ่ม นายสุรเทพน้ำพึ่ง ประธานกรรมการตรีมนูญเสน่ห์วงศ์
มูลนิธิมวลชนทัพภาคหนึ่ง ผู้ถวายพานพุ่มเงิน คุณธนกฤษตั้งชัยตระกูลผู้ถวายพานพุ่มทองคุณพิญญดาพัฒน์ชำนาญศรีสินเพชรผู้อัญเชิญ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ถวายพานพุ่ม รองศาสตราจารย์ดรอมรเพชรสม คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพรรณีบุญเพ็ง รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิต ผู้อัญเชิญพานพุ่มเงิน นางสาวกุลนันท์ศรีทวีทรัพย์ ผู้อัญเชิญพานพุ่มทอง นายอุกิจธนะฉัตรสว่างวงศ์
สำนักงานคณะกรรมการ อุดมศึกษา ผู้ถวายพานพุ่ม นายชัดชัยบังกัน ผู้อัญเชิญพานพุ่มเงิน นางสาวนพรัตน์ประสาทเขตการผู้อัญเชิญพานพุ่มทองนางสาวสุภาพรซิมเจริญ
สำนักงานอัยการสูงสุด ผู้ถวายพานพุ่ม นางอรนุชพลนาค ผู้อัญเชิญพานพุ่มเงิน นางสาวสิริมาพดุงโฉม ผู้อัญเชิญพานพุ่มทอง นายสิริศักดิ์เลาะหมี
พระเกียรติคุณเป็นที่ประจักษ์และแซ่ซ้องสดุดีไปทั่วสังคม ณ มหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิง หาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาตนำประสบนิกรทั้งหลายที่ชุมนุมอยู่ณที่นี้และสถานที่ประกอบพิธีในส่วนภูมิภาคทั่วราชอาณาจักรรวมทั้งในต่างประเทศทั่วโลกกล่าวถวายพระพรชัยมงคลข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
มีพระราชประสงค์จำนงใด
มีพระราชประสงค์จำนงใด
ขอจงสำริด
ขอจงสำเร็จ
สถิตเป็นพระมิ่งขวัญ
สถิตเป็นพระมิ่งขวัญ
คู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และทรงเป็นร่มโพธิ์ทอง
และทรงเป็นร่มโพธิ์ทอง
ของปวงชนชาวไทยตราบกาลนาน
ของปวงชนชาวไทยตราบกาลนาน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี